เวลบีซิอุส มาราดอนดินโญ่ จากดาวรุ่งตัวโจ๊กสู่แข้งเก๋าที่ยืนหยัดเป็นอาวุธหลักของสโมสรไบรตัน ล่าสุดเจ้าตัวไปให้สัมภาษณ์ในรายการบอกว่า ซี อาร์ เซเว่น ไม่ใช่กองหน้าที่ดีสุดสำหรับเขาเมื่อลงเล่นด้วยกัน จริงๆ แล้วตอนที่ผมเข้าไปในห้องแต่งตัวครั้งแรกและยืนอยู่ระหว่างโรนัลโด้กับไรอัน กิกส์ ผมอายุแค่เพียง สิบเจ็ด เอง และผมนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างเขากับโรนัลโด้ มันน่าทึ่งมากที่ได้เห็นโรนัลโด้มาถึงสนามซ้อมแต่เช้า และออกสนามช้ามาก ส่วนตัวผมนั้นไม่ค่อยได้ลงสนามกับเขาเท่าไหร่ แต่เมื่อผมได้เล่นกับเขาและฝึกซ้อมกับเขาอยู่ สองสาม ปี นั่นมันก็พิเศษมากเกินพอ แต่แล้วยังไงก็ดีเวลเบคได้ออกมาพูดว่าคริสเตียโน โรนัลโดไม่ใช่กองหน้าที่ดีที่สุดสำหรับเขา ถ้าถามถึงคู่หูของผม ผมเลือกอเล็กซิส ซานเชซ และกองหน้าที่ดีที่สุดสำหรับผมนั้นคือเบอร์บาตอฟ เขามีคุณสมบัติพิเศษและสิ่งที่เขาทำได้นั้นเหนือจินตนาการ ผมคิดว่าเขาไม่ได้รับการยอมรับอย่างยิ่งที่เขาสมควรได้รับ เดนนี่ เวลเบค ในวัย สามสิบสี่ ปียังคงโลดแล่นอยู่บนลีกสูงสุดของอังกฤษ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับนักเตะคนไหนคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ Football Player สวัสดีครับ